สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่ แปลงหลังบ้านนะครับนี่ก็เป็นโอ้ย กล้องไม่โฟกัสเลย นี่ก็เป็นคอกเป็ดนะครับนี่ นี่นะครับบ้านบ้านผมนะครับเป็น แปลงนี้สิบไร่นะครับดูน้ำยางกรีดพร้อมๆกันนะครับ นี่น้ำยาง กรีดพร้อมกันนะครับนี่ถ้วยเล็กด้วย ครับ แปลงนี้ใช้เคมีล้วนนะครับ อันนี้ถ้วย หนึ่งลิตรนะครับดูนะครับน้ำยางได้ ประมาณนี้นะครับอันนี้กรีดเปิดขายพร้อมกันแล้วก็กรีดพร้อมกันนะครับ ได้สี่มีดแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปของผมนะครับ สำหรับคนใหม่ ที่ยังไม่ได้รับชมนะครับนี่นะครับ ถ้วย หนึ่งจุดห้า นะครับให้ดู อันนี้ก็ บางต้นก็พอออกนะครับพอสูสีนะครับ นี่ครับ อ่า แปลงนี้น่าจะกรีดเยอะกว่านะครับแต่น้ำยางไม่ออกนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ น้ำยาง เท่ากันยางอายุเท่ากัน นี่ ดูสภาพ ต้นก็ไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับน้ำยาง ใส่ปุ๋ยเคมี อันสันไม่ได้เอามานะครับเดินมาตัดต้นกล้วยให้เป็ดก็เลยถ่ายให้ชมนะครับ เพราะ ที่ผมได้พูดไว้ว่าแม่ สนใจน้ำหมักนะครับก็เลยหมักให้ใช้หนึ่งถังก่อนนะครับ อ่า นี่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเฉพาะต้นที่ไม่ออกนะครับก็ถ่ายให้ดูแบบ ทั้งหมดนะครับแต่ มันไม่สะดวกการเดินนะครับ กลัวลายตานะครับ นี่ครับถ้วยเล็กนี่ นะครับ ก็เทียบดูนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้ บอกว่าปุ๋ยอันไหนดีปุ๋ยอันไหนไม่ดีนะครับให้ท่านผู้ชม วิเคราะห์กันเอาเองนะครับว่า มัน คุณภาพเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับได้ก้นๆถ้วย นะครับ นี่ก็เป็น สวนโกโก้หลังบ้านนะครับที่ไม่ค่อยมีคนมาซื้อ <laughs> เมล็ดนะครับ <laughs> เราจะปลูกต้นยางนาใส่ให้หมดแล้วนะครับเพราะว่า ปลูกโกโก้ไม่ ขายไม่ได้นะครับ ต้องมีเครื่องแปรรูปเอง อ่านี่แม่เปิดสองหน้าเลยนะครับ นี่ครับเปิดสองหน้าเลยหน้าบนกับหน้าล่าง โอ้ยฝนตกวะ ฝนตก นี่ครับ น้ำยางไม่ค่อยออกนะครับเดี๋ยวพาเดินดู ฝนก็ตกนะครับ นี่ครับน้ำยาง <laughs> ไม่ใช่กรีดอันนี้นะครับนี่นะครับดูว่าผมพูดเล่นไม่ได้นะครับ นี่นะครับเปิดมาพร้อมนี่นะครับพร้อมๆกันนะครับ เปิดหน้านะครับเปิดหน้าปีนี้พร้อมๆกัน ขายได้รอบนึงแล้วแหละแต่ว่า หมดนี่หมดนี่สิบไร่ก็ได้สี่ร้อยโลเท่าของผมนะครับ กรีดพร้อมกัน นี่ครับน้ำยาง แปลงนี้ไม่ได้ใช้เนเจอร์แคร์นะครับ ใช้ปุ๋ยเคมีล้วน ครับประมาณนี้ ฝนก็ตกแล้ว นี่ครับ น้ำยาง นี่ขนาดหน้าต่ำนะครับยัง ยังใช้ถ้วยเล็กเลยนะครับ นี่ครับหน้าต่ำๆ นี่ครับอีกหน้าหนึ่ง โหดเกินกรีดสองหน้า นี่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับผสานแล้ว ต้นแตกหน้าตายหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ติดเชื้อ สายหนึ่งเยอะเหมือนกันนะครับต้นในแปลงนี้ นี่พอได้อยู่นะครับต้นนี้ ครึ่งถ้วยจุดห้า ครับ นี่ครับ หนึ่งจุดห้านะครับถ้วย ใหญ่ๆ ให้ดูหลายๆต้นนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับดีๆก็จะมีแบบ อย่างนี้นะครับเหมือนของเรามีดเดียวนะครับ นี่ครับ อันนี้ สี่มีดจริงๆนะครับ ห้ามีดโดยซ้ำเพราะว่าแกกรีด สองจุดหนึ่งนะครับแม่กรีด สองวันหยุดหนึ่งวันของผมกรีดวันเว้นวันนะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดห้า ก็จะถ้วยประมาณนี้ครับ ยังไม่เห็น มีใกล้จะเต็มเลย มีแต่ส่วนมากก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน แปลงนี้ต้อง หมักทีละสองถังถึงสามถังนะครับ ถึงจะฉีดหมด ว่ายางเป็นพันต้นนะครับอยู่แปลงนี้ นี่ครับ น้ำยางประมาณ ฝนก็จะตกนะครับท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมคิด เองนะครับว่า อันไหนดีกว่ากัน นี่ครับ แม่ อืม น่าจะเอาแม่มาด้วย แม่ แม่ไม่อยู่นะครับ วันนี้แม่พายายไปเอายานะครับ พาย่า ไม่ใช่พายาย แม่พาย่าไปเอายา นี่ครับ อันนี้สองถ้วย ถ้วยนี้ก็ ครึ่งครึ่งครับ ได้ครึ่งนึง เอ่อ ต้นไหน หน้าใกล้จะ ถึงพื้นแล้วก็ ถ้วย ถึงใกล้จะถึงพื้นแล้ว ก็จะเปิดหน้าใหม่รอนะครับ แม่กรีดแบบไหนก็ไม่รู้ นี่ครับ ถ้วยเล็กนะครับ ได้แค่นี้ นี่ครับ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยได้น้ำยาง ฝนก็เพิ่งเลิกตกไป สองสามวันนะครับ นี่ครับ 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 ในหมู่บ้านมีแค่ เจ้าเดียวนะครับ สวนยางพารา อันนี้ก็เป็นข้าวโพดนะครับ แปลงนู้นก็เป็นข้าวโพดนะครับ มีแต่ปลูกข้าวโพดปลูกข้าวกันนะครับ มีสวนยางหลงมา เจ้าเดียวนะครับ มี <laughs> มีที่นี่แล้วก็ที่ผมกรีดนะครับ ในหมู่บ้าน ผมอยู่แถวปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ถ้า อยากมาชมที่สวนก็ ยินดีต้อนรับนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าหนึ่งครับ สามเก้าสอง สองสี่สี่เก้าครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง สามเก้าสอง สองสี่สี่เก้าครับ เผื่อ ท่านผู้ชมอยู่แถวนี้จะแวะมาหามาเที่ยวก็ได้นะครับ มาชมว่า สวนยางนี่ เราเทน้ำยางรวมกันหรือเปล่านะครับ หรือว่ากรีดแล้ว มาหยอดเลย จัด จัดฉากไว้หรือเปล่านะครับ ก็มา ชมได้นะครับ ว่ามัน ไม่จำเป็นต้องจัดฉากหรอกครับ แค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วนะครับ จะมาจัดฉากอีก เราถ่ายให้ดูตามจริงนะครับ ถ้า ใช้แล้วไม่ได้ผลเราก็ เสียอีกนะครับ แต่ของครูเอ็มก็ยังได้ ใส่กระแป๋งนะครับ เดี๋ยวของเราก็จะ น่าจะตามมา <laughs> ปีนี้ก็ว่าจะหา ปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยขี้ไก่มาใส่อีกนะครับ อ่าแปลงนี้ให้ดู คร่าวๆนะครับ ก็คลิปยาวแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ